สวัสดีครับผม มื้อนี้สิพามาเบิ่งวิธีจุ่มลำมันไว้กลางไฮ่เด้อครับผม นั่นล่ะครับ หัวมันใหญ่อยู่ครับตรงเนี้ย อีเหลืองหน่อยเด้อครับเนี่ย โชว์หัวอยู่ครับ นี่ครับผม เพิ่นจุ่มมันอยู่กลางสวนครับ เพราะว่าสิรักษาลำมันไว้บ่ให้เพลี้ยกินเนาะ นี่แหละครับ กู้ตั้งหัวปีจั่งซี้มันก็ต้องเก็บไว้โดนค่าฝนบ่มาง่าย แฮ่งลำมันแฮ่งน้อย นี่ครับ ต้องเอาลำมันออกด้วยครับ เพราะว่ารถไถต้องเอามันออกครับ เพราะว่าเดี๋ยวรถไถมันสิไถบ่ได้ หม่องเฮาสิจุ่มลำมันไว้กลางไฮ่ครับ กลางสวนเลยครับ นี่ครับ กำลังแบกมา ก็คือเฮ็ดเป็นจุ่ม แล้วนี่ก็เอาดินถมลำไว้ครับ มันจั่งอยู่ได้โดน จักฝนสิตกมายามใด ก็คือคันฝนตกมา เราก็มาฟักลำมันเตรียมคอนปลูกเลยครับ มันเป็นมันพืชหน้าแล้งเนาะ นี่ครับผม จองจุ่มใหญ่แล้วครับ นี่กอง อันนี้ก็เอากองแล้วก็ดินถม เอาดินถมฮากอยู่บ่นี่ ถมลำไว้อยู่นะ เอาถมอยู่
หน้ามันก็บ่แม่นอยู่ แต่สิได้กุ้มบ่จ้างเขามีรถไถ แต่ก็น่าหลอกรถไถเจ้า
บ่ เขาบ่ออกรถข้าม นี่ครับผม กำลังเรียงเลยครับ จับเรียงทีละลำ ทีละลำครับ
รถไถ
นี่ครับ กองนี่กำลังสิจุ่มครับ หาจุ่มจุ่ม ขนมาแล้วครับ เตรียมจุ่มไว้ครับ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ นี่ครับ หอบลำมันมาจุ่ม พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม